ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกะมื้อนี้บ่าวโชคมาพบกับพี่น้องนะครับช่วงเช้าๆนะครับ กะมื้อนี้จะมาปลูกกล้วยนะครับจากดินที่สวนบ่าวโชคนะครับเป็นแบบนี้ครับนะครับ ก็จะมีหินแบบนี้ครับเป็นดินภูเขาครับพี่น้อง แต่ปลูกหยังกับบ่งามนะครับปลูก พืชผักสวนครัวนะครับมันก็ ดูแลยากครับ รากจะเดินบ่ดีครับเนื่องจากว่า เวลาเรารดน้ำนะครับนี่ครับมันจะเหนียวครับเนี่ยนี่ครับ ครับเหนียวๆแบบนี้มันก็รากมันก็จะเดินยากจังหน่อยนะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับเอากล้วยมาลงนะครับเป็นกล้วยน้ำว้าครับพี่น้อง ครับก็ขุดหลุม การปลูกกล้วยก็มีหลายวิธีครับผม แต่บ่าวโชคมักวิธีนี้แหละครับมันเร็วดี วิธีแบบบ้านๆเฮา บ้านเฮาปลูกมาดนครับแบบนี้ ก็คือเอาต้นมาปลูกเลยครับ เลือกต้นที่พอดีพอดี นะครับผมรดน้ำไว้2 มื้อแล้วครับเนี่ย ต้องรดน้ำไว้ก่อน นี่ครับ สภาพดินครับพี่น้อง ดินไม่ร่วนเลย เป็นดินเหนียวครับ ดินภูเขา ครับเอาดินขี้มันใส่ครับเนี่ย ปรับปรุงดินไหมครับ ครับกับปลูกแบบนี้เลยครับ บ่ได้ตัดต้นนะครับ แบบนี้จะเร็วครับแป๊บเดียว ต้องเอาต้นสูงประมาณเมตรหนึ่งครับ เลือกต้นดีๆมา นี่ครับ อันนี้ครับพี่น้องการปลูกกล้วย ครับการปลูกกล้วยก็มีหลายวิธีครับผมก็เลือกวิธีนี้นะครับผมว่ามันเร็วที่สุดแล้วนะครับสำหรับการปลูกกล้วยนะครับ นั่นคือการเลือก นอนะครับที่มีความยาวประมาณเมตรหนึ่งบ่เกินเมตร50นะครับ ที่เป็นใบดาบแห้งดีครับใบดาบคือใบน้อยๆนะครับความยาวประมาณความสูง ประมาณ เมตรหนึ่งบ่เกินเมตร50นะครับก็เอามาปลูกได้นะครับมัน จะติดเร็ว ถ้าเราไปตัดนะครับอันนี้ครับ บางคนก็ตัดปุ๊บแล้วก็ปลูกไปแล้วบางเทื่อก็เหี่ยวกว่าจะขึ้นมาใหม่ก็ใช้เวลาเดือน2เดือนนะครับบางเทื่อก็ตายไปเลยก็มีนะครับ คือมันซ่าครับผมลองปลูกแล้วกับวิธีนี้มันจะเร็วเร็วที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เฮากับบำรุงเอามันก็ให้ผลผลิตคือกันนะครับ ก็เป็นหยังคือบ่าวโชค คือได้ตัดสินใจมาปลูกกล้วยนะครับมันดีอย่างไรนะครับเดี๋ยวบ่าวโชคจะ เว้าสู่ฟังนะครับอันดับแรกครับก็คือ ปลูกกล้วยก็คือฟื้นฟูดินครับดินมองนี้บ่ดีเอากล้วยลงก่อนนะครับ เพื่อจะ เฮ็ดให้สภาพดินที่เฮามองเฮาปลูกกล้วยนี่แหละครับ มันจะค่อยปรับปรุงนะครับปรับปรุงสภาพดินให้มันมีความร่วนกว่าเก่านะครับเวลาผ่านไป1 ปี 2 ปีนะครับระยะเวลาอายุของกล้วยแต่ละชุดนะครับ มันก็ประมาณผมว่าประมาณ3 ถึง 5 ปีนะครับ3 ปีนี่ก็เบิ่งเอาครับถ้ากล้วยมันโส้มมันหยังสินะครับเฮาก็โละได้นะครับประมาณ3 ถึง 5 ปี ในระยะนี้แหละครับ3 ถึง 5 ปีนี่ดินเฮามันก็จะดีกว่าเก่านะครับ ถ้าเฮาปลูกกล้วยดินก็จะดีกว่าเก่าแล้วก็ บ่แม่นว่าได้ดินดีอย่างเดียวนะครับ เฮาปลูกกล้วยไปแล้วนี่ได้เครือนะครับได้กล้วยไปขายนะครับแถวบ้านบ่าวโชคก็จะมีพ่อค้ามารับนะครับ รับไป หรือว่าถ้ามันหลายก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้ามันมีหลายก็จะ บางทีอาจจะขนรถแล้วก็ไปส่งเองก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมีพ่อค้ามารับอยู่แล้วนะครับ เครือหนึ่งนะครับกับบ่าวโชคตีให้เครือละ100นะครับ บางครั้งในระยะเวลาบางช่วงก็อาจจะมีราคาแพงกว่านั้นนะครับ แต่ว่าตีเอาประมาณ100คิดง่ายๆนะครับ บ่าวโชคปลูกไว้นี่ก็นี่ครับแถวหนึ่ง10อยู่นี่ก็มีทั้งเบิด4แถว ก็จะเป็น40กอนะครับบ่าวโชคก็จะปลูกให้เบิดเลย40กอนะครับ บัดที่นี่ ในระยะเวลาปีครึ่งนะครับบ่าวโชคก็สามารถ เก็บผลผลิตได้นะครับ เก็บผลผลิตกล้วยได้นะครับ นั่นหมายความว่า กอหนึ่ง140กอกับ 4,000นะครับนั่นหมายความว่ามันก็เป็นรายได้นะครับ มันก็บ่แม่นรายได้ที่หลายนะครับแต่ว่ามันเฮ็ดให้เฮาอยู่ได้ แล้วก็เฮาสามารถไปเฮ็ดอย่างอื่นได้ปลูกกล้วยนะครับมันง่าย ปลูกกล้วยนี่ง่ายที่สุดแล้วเฮาสิไปไสก็ได้นะครับ บ่ว่างก็ให้ คนมาเบิ่งดูแลให้แค่เปิดน้ำนะครับสายหยังเฮาก็เดินไว้แล้วนะครับ มันดูแลง่ายครับสำหรับกล้วย ได้ทั้งดินดีแล้วก็ได้ทั้งผลผลิตเอาไว้กินไว้ขายนะครับเป็นรายได้นะครับ หลังจากปีครึ่งแล้วนะครับให้ผลผลิตแล้วนะครับต่อไปมันก็จะมีหน่อเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ กอหนึ่งก็4ต้น5ต้นนะครับมันก็จะทยอยออกเครือสลับไปเรื่อยนะครับพี่น้อง ผมว่ามันเก็บกินได้ดนๆนะครับระยะเวลาฟื้นฟูดินของเฮานี่3-5 ปี 2-3 ปีแล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาพกล้วยดีบ่ดีนะครับ ดินดีแล้วก็ยังได้เก็บผลผลิตขายนะครับผมก็เลยตัดสินใจนี้ครับปลูกกล้วยดีกว่าครับพี่น้อง ถ้าเฮาปลูกพืชผักสวนครัวมองนี้นะครับ มันดูแลยากพี่น้อง เนื่องจากสภาพดินนั้นบ่เอื้ออำนวยนะครับเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับเดี๋ยวบ่าวโชคจะปลูกต่อครับพี่น้องครับ จากคลิปนี้ก็ พาพี่พาน้องมาปลูกกล้วยนะครับก็เดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่บ่าวโชคแล้วนะครับพี่น้อง ปลูกก่อนครับ เดี๋ยวแดดแห้ง ต่อน้ำครับบัดนี้ ครับระบบน้ำก็ง่ายๆครับ ระบบน้ำพุ่ง กล้วยถ้าใส่น้ำหยดก็อาจจะ ผมมองว่ามันสาๆเนี่ยจังหน่อยครับ เอาน้ำพุ่งไปเลยครับ พอดีมีสายน้ำพุ่งครับอันนี้ครับพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้องกันแล้วแล้วครับ มื้อนี้ก็ปลูกไป10ต้นครับเดี๋ยวมือไม่ก็จะ ขุดเอาของเจ้าของนะครับบัดนี้ ขุดเอากล้วยที่เขามีอยู่นะครับหนอที่เขามีก็จะทยอยเอามาปลูกนะครับ อันนี้ครับตอนนี้ก็ให้น้ำแล้วครับ ระบบน้ำกับประมาณนี้แหละครับ ผมว่ามันน่าจะโอเคแล้วครับระบบน้ำ ครับวันนี้ก็ปลูก10ต้นครับ ปลูกมือละหน่อยครับ มือกับปลูกไม้อีกแถวหนึ่งครับ นี่ครับระบบน้ำ ครับมองนี้นี่สามารถปลูกได้อีกครับเนี่ยปลูกเป็นพืชหยังก็ได้ครับ อาจจะเป็นข้าวโพด หรือฟักทองนะครับ ก็ปลูกได้ครับผม นี่ครับระบบน้ำครับ เป็นระบบน้ำพุ่งนะครับ ครับคลิปนี้บ่าวโชคขอบคุณพี่ๆน้องครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับมื้อนี้ก็มาปลูกกล้วยครับผมก็หวังว่าต่อไปจะดินจะดีครับผมแล้วก็มีรายได้จากการขายกล้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ